สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิว ในค่ำคืนนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะไม่รีวิวแต่ก็ อดคิดไม่ได้นะครับเพราะว่ามี พี่น้องทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็คนที่แต่งปืนนะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับรอตัว EOTech 558 บวกซูมหลังแล้วก็อะไหล่วันนี้ไหนๆก็มาละก็ขออนุญาตรีวิวนิดนึงนะครับเผื่อใครที่ช่วงนี้อยู่บ้านว่างๆนะครับกักตัวอยู่หรือไม่ได้ไปไหนช่วงโควิดนี้ก็ อยู่บ้านก็ดูช่างยนต์ได้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่กด Subscribe เข้ามาแล้วก็กดติดตามพวกเราไว้นะครับอย่างค่ำคืนนี้ช่างยนต์มาอัปเดตนะครับอะไร หลักๆเลยตัวนี้ ก็ ใช้เวลาออเดอร์อยู่ประมาณ 3 อาทิตย์นะครับก็ ต้องขอขอบคุณเจ๊หน่อยด้วยนะครับพี่สาวที่น่ารักสั่งของให้นะครับอันนี้ก็คือสั่งตรงมาเลยจากที่จีนนะครับแล้วก็เป็นชุด EOTech 558 บวกซูมหลัง งานพรีเมียมนะครับตัวนี้เป็นกล่องพลาสติกอย่างดีก็อย่างที่รู้กันนะครับใครที่ดู channel นี้จะเห็นว่าเราเอา ชุด EOTech 558 บวกซูมหลังเซตตัวนี้นะครับ ติด ไปยังปืนที่เป็นปืนแต่งนะครับติดไปยังปืนที่เป็นปืนแต่งก็คือปืนแต่งแรงแต่ง speed แต่งสวยงาม ที่เรานิยมติดกันเยอะๆก็จะเป็นพวก HK นะครับทรง HK แล้วก็ทรง M4 นะครับหรือว่าสกาก็ใส่ได้นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือในกล่องใน box set มาเนี่ยเราเปิดมาเราจะเจอกับตัว dot นะครับตัว dot EOTech 558 EOTech 558 ตัวทรงใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็ตัวซูมหลังที่เป็นซูมหลัง dot แบบนี้นะครับมันจะมีขา ในกล่องตัวนี้นะ นี่ ก็จะมีขามาให้นะครับ ขาที่เป็นขาตั้งซูมหลังนะครับแล้วก็จะมีเกือกมาให้เปลี่ยน ยกระดับสูงต่ำนะครับอันนี้ช่างบอสกับช่างแบงค์แล้วก็ช่างเท่ก็จะ เอาไปติดกับปืน EOTech 558เอาไปติดกับปืนพวก HK M4 นะครับมันคือ EOTech 558 มันก็จะมาในรูปแบบลักษณะแบบนี้ นะพอติดปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้ เป็นขาแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้เราก็สามารถพับดอทออกด้านข้างได้นะครับอันนี้ต้องขันน็อตก่อนนะบางทีติดตั้งกับปืนทางที่ร้านก็จะทำการเซตให้นะครับคุณลูกค้าตั้งดอทตั้งอะไรให้เรียบร้อยเลย วันนี้นะครับมาแล้วนะครับทั้งหมด3สี เรามาอัปเดตรีวิวให้ชมกันในเรื่องของแต่งนะครับมาแล้วทั้งหมด3สีก็จะมีสีดำนะครับสีดำแล้วก็ สีทราย นะครับสีทราย สวยๆแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่เรามักจะขายกับปืนแต่งนะครับตัวนี้นะ แล้วก็เซ็ต สีแดงโหสีแดงนี่สดมาก สีแดงนี่สดมาก เดี๋ยวถ่ายรูปลงทางหน้าแฟนเพจ Facebook ให้อีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ EOTech จะเป็นเซตอย่างนี้นะครับ เซตของเขา ก็คือขายคู่นะ ขายคู่เป็น box set อย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าเข้ามาในกล่อง เอาง่ายๆว่า มาในกล่องแบบนี้เอามาก่อน1เซต เปิดกล่องมาเนี่ย เราจะเจอกับคู่มือนะครับ อันนี้เป็นผ้านะครับ ถุงหมวกคลุมนะครับ แล้วก็ผ้าเช็ด ตัว dot ตัวซูมหลัง ตัวขานะขาติดซูมหลังนะครับ แล้วก็ปรับระดับความสูง แล้วก็ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ก็จะมีเซตแค่นี้นะครับ ในกล่อง box set แล้วก็ได้กล่อง box set พลาสติกสวยๆแบบนี้อีกหนึ่งอันนะครับ มีคุณลูกค้าซื้อปืน E&C แต่งกับเราไป แล้วก็เอา dot เนี่ยไปใส่ปืนใช่ไหมครับ แต่กล่องเนี่ยเขาเอาไปเก็บพวกอะไร บางคนก็เอาไปใส่ปืนอย่างเช่น Sig Sauer P365 ปืนจริงเนี่ยใส่ได้นะ วางได้พอดีเลยนะครับ ตัวนี้สำหรับกล่อง box set ตัวนี้ ก็ได้กล่องดีๆแถมไปด้วยอีกหนึ่งเซต อ่ะย้ำอีกทีหนึ่งคือ ตอนนี้เรามีนะครับ สีดำราคานะครับ ราคาชุด 4,800 บาท ต้องบอกก่อนนะว่าตัวนี้เป็นงานเกรด A Premium นะครับ ก็คือเป็นงานดีนะครับ เป็นกล่องเซ็ตกล่องระดับพรีเมียมตัว dot เนี่ยมีราคาปรับขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ค่าเงินไทยเราอ่อนมาก ค่าเงินไทยเรานะครับ เศรษฐกิจเรามันอ่อนนะครับ แล้วก็บางทีอัตราการแลกเปลี่ยนแล้วก็รวมกับค่าขนส่งค่าอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย คือบอกได้เลยว่าเราสั่งของไปเนี่ย ของเราหายไป 10% ดังนั้นราคาก็เลยต้องมีการปรับขึ้นนะครับ ราคานี้ต้องบอกก่อนว่า ก็ถ้าใครคิดว่าแพงก็ไม่เป็นไรนะครับ ลองหาดูที่อื่น แต่ผมว่าไม่น่าจะมี เพราะว่าตอนนี้มันของมันหายากนะครับ มันไม่ค่อยมีของขายกัน เรารอมาประมาณ 3 เดือนนะครับ กว่าของจะเข้ามานี้นะครับ เซตนี้นะครับ สีทราย แล้วก็สีแดง ก็มาครบหมดทั้งหมดเลย 3 สีนะครับ อาจจะดูราคาแรงนิดนึง แต่บอกก่อนว่าเป็นงานดีนะครับ เป็นงานดี แล้วก็เรามีตัวนี้ EOTech 558 แต่มันเป็นตัว จะบอกว่าไงครับ ตัวนี้เป็นตัวรับประกัน ตัวนี้คือทางเฮียชิมนะครับ ก็จะร้านที่นำเข้านะครับ ร้านพิวุฒไฟไฟก็จะให้เป็นตัวรับประกัน 3 ปีนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานพรีเมียมนะครับ งาน EOTech ทรง 558 แต่เป็นตัวที่เล่นกับปืนลูกซองได้ ปืนจริงได้นะครับ ใส่ 9 มม ใส่.45 ได้อย่างนี้นะครับ เขารับประกันให้ 3 ปีนะครับ ตัวนี้นะ ในกล่องมาก็จะมาลักษณะแบบนี้ มาแบบนี้นะอันนี้ใครที่มองหางานที่แบบว่าเล่นกับปืนจริงนะครับ มีใบรับประกันให้นะครับ3 ปี นะครับ เป็น EXPS 3 ตัวนี้นะ ชื่อรุ่น EXPS 3 กล่องจะมาแบบนี้นะครับ งานก็จะได้เล่นกับปืนจริงได้นะครับ มีผ้าเช็ดมาให้ มีถ่านชาร์จมาให้หนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นตัว dot เส้น dot ก็จะปรับ นะครับ เส้น dot ก็จะปรับเป็น สี แดงกับ นะแดงกับเขียวได้นะครับ EOTech 558 เซต box set ของเราเมื่อกี้ตัวนี้ที่ใส่งาน BB เนี่ย ก็ ปรับแดงดำไอ้ดำ <laughs> โทษทีขออภัยปรับแดงเขียวได้ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน นี่ ขออนุญาตเปิดให้เข้มๆนะครับ ตัวนี้งาน 5A ประมาณนี้ อันนี้สีแดงแล้วก็สีเขียว อันนี้เป็นงานที่สามารถไปติดปืนจริงได้นะครับ เขารับประกันให้3 ปี คือแผงวงจรไส้ในนี่ทนแรง recoil ได้นะครับ ก็รับประกันให้3 ปี เวลาปิดก็กด2ปุ่มพร้อมกัน งานรับประกัน3 ปีนะครับ จากไฟนะครับ แล้วก็ มีเดี๋ยวแป๊บนึงกล้องอยู่นี่ก็ได้ มีของ Vector Optic ตัวนี้ เช่นที่เดียวกันนะครับ ก็ ราคาอยู่ 2,600 บาท ตัวนี้เป็นตัว Maverick นะครับ Gen 2 แล้วนะครับ ตัวใหม่ Vector Optic Vector Optic นี้ส่วนตัวผมใช้อยู่นะครับ เอาไปใส่กับปืน จริงนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ รับประกัน ตัวนี้ 2,600 นะครับ รับประกัน3 ปีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะ Maverick นะครับ มาพร้อมกับ ในกล่องก็จะมี ตัว dot มีฝาปิดนะครับ แล้วก็ มีผ้าแล้วก็ตัวปรับ dot นะครับ แล้วก็มีขา เปลี่ยนสูงต่ำมาให้สำหรับ Vector Optic ตัวนี้นะครับ รับประกันได้3 ปีเหมือนกัน แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง นะครับ เป็น Marvel นะครับ ก็จะเป็นตัว หุ้มที่จริงมันคือสีดำนะ แต่อันนี้เป็นยางหุ้มนะครับ ยางหุ้ม dot สามารถถอดยางออกได้นะครับ ถอดยางออกได้ก็ แต่ผมว่าใส่เงี้ยมันสวยดีนะครับ Vector Optic ตัวนี้รับประกัน3 ปีเช่นเดียวกันนะครับ Vector Optic อันนี้จะมีขาสูงต่ำให้เหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ 3,500 นะครับ รับประกันให้3 ปี นะครับ อันนี้พูดถึงเรื่อง dot นะฮะ dot แล้วก็มีแบตเตอรี่มาแล้วนะครับ นี่มาเยอะอยู่ ช่วงนี้ปืน ENC เข้านะครับปืน Double Barrel ปืนยาวไฟฟ้าปืน ENC Double Barrel เข้าเราก็มีสั่งแบตเตอรี่มาสำรองไว้ขายกับจัดเซตขายกับชุดปืนนะครับแบตเตอรี่ 15C 1,100 Firefox แท้ๆนะครับรับประกันไม่พอดีอันนี้ไม่มีรับประกันเนาะก็ แบตพวกนี้นะครับวิธีการเล่นก็คือต้องดูแลรักษาโดยวิธีการห้ามให้หมด แต่ถ้าอ่อนนะรีบชาร์จได้นะครับ 15C 1,100 วันนี้มาแล้วนะครับแล้วก็ อันนี้650 บาทนะครับ650 บาท แล้วก็ตัวนี้เป็น 24C 1,200นะครับก้อนยาว 24C 1,200แล้วก็ 15C 1,100 650อันนี้750ไป อันนี้อะไรหมดไปละนะครับมาทางนี้ พื้นที่จำกัดพื้นที่จำกัด อันนี้สำหรับ พวก Alias Amoeba หรือว่าเป็น ปืนที่ใส่ตรงซ็อกเก็ตพันท้ายนะครับ 24C 1,300นะครับจะใช้ตัวนี้เขาเรียกว่าแบตกล่องไม้ขีด นะครับแล้วก็ถ้าเป็น AK นะครับ AK ก็ใช้ตัวนี้นะครับใส่บนหลังเต่าจะเป็น 24C 1,200นะครับอันนี้จะ850นะครับพวกนี้นะ850อันนี้750 บาทนะครับแล้วก็ดอทนี่ ตัวชาร์จก่อนดีกว่าจะได้ยกลงตัวชาร์จก็เป็นตอนนี้ไอ ตัวชาร์จที่เป็น E 300หมดนะครับเราก็ต้องใช้เป็น B3 Pro 10 วัตต์นะครับ อันนี้ก็จะมา พร้อมกับ ตัวชาร์จมาให้นะครับนี่ ตัวชาร์จมาให้ ตัวชาร์จแบตใช้ชาร์จแบตนะฮะ LiPo นะที่เราพูดถึง เวลาชาร์จก็ เสียบขั้วตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่มาก็ตัวชาร์จก็มาด้วยนะครับ B3 อันนี้ ตัวชาร์จนี่เครื่องละ400 บาทนะครับ เครื่องละ400 บาทรับประกัน1 เดือนนะครับตัวนี้ แต่ถ้าซื้อตัวชาร์จกับแบตเตอรี่ 15C 1,100ที่เราขายกับปืนเราจะคิดแค่1,000 เดียวนะครับตัวนี้ก็จะเหลือ350ตัวต่อไปเป็น dot นี่ครับ dot ไอตัว วันนั้นผมสั่งเข้ามาเป็น ตัวนี้แหละ IMR นะ IMR ของ Zotac วันนั้นที่ของที่เข้ามาเนี่ยเป็นสีดำสีดำล้วนนะสีดำล้วนมาเมื่อวันก่อนที่ผมอัปเดตสินค้าไปวันนี้สีจี๊ดๆมานะมาช้ากว่านิดนึง มาพร้อม EOTech 558บวกซูมหลังเนี่ยตัวนี้เป็นสีส้มนะครับสี orange 1,850 บาทนะครับนิยมติดปืนกล็อกอะนะครับตัวนี้นะนิยมติดปืนติดบนหลังของปืนกล็อก บางคนเอาไปติด เป็นตัวเฉียง dot นะครับเป็นตัวเฉียง dot อันนี้เป็น สีทราย นะครับสีทรายน่ารักน่ารัก Trijicon RMR นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีเทานะครับ สีเทา สี gray นั่นเอง อันนี้ก็จะออกโทนดำๆฮะสวยงามอยู่ 1,850 บาทได้เป็น dot ตัวนี้นะ มี ฐานมาให้ มีประแจปรับหมุนมาให้ มีแป้นเมาส์สำหรับติดปืนก๊อกมาให้นะครับ จริงๆใส่ M4 ก็ใส่ได้นะ มันมีขาเนี่ยครับ 20 มิลเนี่ยมันจับได้เลย แปะบนปืน M4 ได้เลยนะครับ แล้วก็ อันนี้ ตืดไปก่อน ซีมอ dot ซีมอเนี่ยซีมอนี่เขาเรียกซีมอคนเหล็กนะครับ ช่วงนี้ช่างยนต์แต่งปืน IPSC พวก dot ปืนสั้นนี่ก็จะได้เซตบนรางของปืน IPSC ATI พวกนี้นะครับ ซีมอ หน้าแดงอย่างนี้นะครับ เป็นตัวพรีเมียมนะครับ กล่องงานจากโซแท็กนะครับ อันนี้ก็1,850 บาทเช่นเดียวกัน อันนี้มีสี ในตู้นู้นยังมีสีแดง สีน้ำเงิน สีทรายอยู่นะครับ แต่ว่าสีดำนี่รู้สึกว่าจะได้รับความนิยม ตู้ของเราตรงนู้นจะเป็นตู้ dot นะครับ มี scope มีอะไรอยู่เยอะอยู่ แต่วันนี้ที่มาทำรีวิวอัปเดตก็คือให้เห็นของที่มาเล่นของเล่นมาใหม่เนาะ โอเค อันนี้จบไปนะครับ กล่อง อันนี้ได้มาน้อยอ่ะเขาเหลือไม่เยอะนะครับ อันนี้เป็นตัวกล่องแบตไฟฉายเลเซอร์ EX 424 แล้วก็ 418 อันนี้ก็น่าจะเอาไว้แต่งกับ HK เนาะ ชุดนี้ก็ 4,500 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ชุดนี้ก็จะมีไฟฉาย มีสวิตช์ มีอะไรมาให้ จะเป็นกล่องแบบนี้มานะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นเลเซอร์เขียวก็จะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้ แต่โดยทั่วไปเราใช้ ไส้ในมันเราไม่ได้ใช้กล่อง <laughs> ขอให้มีของนะ ตอนนี้พูดถึงของมัน ที่จีนเขาก็ไม่ได้ คือที่โรงงานจีนเนี่ยเขาก็เลิกผลิตอะไรหลายๆอย่างนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นภาวะโควิดเหมือนเรานะครับ บางทีเราก็อาจจะไม่ได้ยินข่าวบ้านเขาว่า ไอ้ทางจีนเนี่ยเขา มีปัญหาเรื่องโควิดเหมือนบ้านเราหรือเปล่า แต่จริงๆตอนนี้ก็เริ่มที่รู้มาก็พอมีการระบาด สายพันธุ์เดลต้าเหมือนบ้านเรานะครับ ของก็ออกยากขึ้น ท่อรีด อันนี้นี่ ต้องบอกเลยว่า จริงๆเราสั่งออเดอร์ไปนานมากนะครับ เนี่ย เราก็จะได้มาแค่เนี้ย ได้มาแค่20 เซนนี่คือท่อที่ทางร้านเราได้ใช้เยอะมากนะครับ คือไซส์นี้ ไซส์650 เมลหรือ65 เซนนะครับ เป็นท่อรีดของ military นี่แหละครับ แต่ว่าเราจะเอาไปแต่งกับปืน sniper อันนี้ ท่อนี้นะ ผมยังไม่สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับ ผมต้องเอาไปกรีดนะ ไปกรีดร่องปากและ milling นะ ไปจ้างเขาทำเพิ่มอีกนะครับตัวนี้นะ ไปจ้างเขากรีดปาก milling ทำท่อเพิ่มเพื่อจะให้มันใส่กับปืน sniper ได้ แต่วันนี้เอาละของมาแล้วนะครับ ปืน M24 ที่มีอยู่ในสต็อกตอนนี้รอแต่งอยู่ก็หลายคนอยู่ คุณลูกค้าที่สั่งท่อตัวนี้รออยู่หลายคน ตอนนี้ท่อผมมาแล้วนะ ท่อยาวสุด 650 มิล แล้วก็เป็น ท่อตัวนี้เป็นท่อสแตนเลสนะครับท่อ550นะน้องนะเนาะ550กับท่อ500นะครับความยาว500อันนี้ก็จะเป็นของ ปืนพวก M16 M16 A1 A2 A3 A4 จะใส่พวกนี้หรือบางคนที่แต่งปืนสไตล์ไรเฟิลจู่โจมใส่เก็บเสียงใส่แล้วก็จะเป็นท่อพวกนี้นะครับแล้วก็ท่อ อันนี้550กับ500 650อันนี้เป็น470ครับของ AK เนี่ยท่อ AK เป็นแบบนี้ ไซส์นี้ไซส์ AK นะ470แล้วก็ อันนี้ไซส์ M4 นี่ไซส์ M4 ไซส์ HK ทั่วไปก็จะนิยมนี่ครับ363 363 363 470 550 500แล้วก็650นี่มาครบแล้วท่อนะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่700 900 1000 1200 1500ถ้าเป็นท่อของ sniper นี่ก็ จะมีราคาบวกในเรื่องของอันการไปเอาไปทำ milling นะครับไปทำ milling นะครับ จบไปนะครับนี่ยาง hop ยาง hop สำหรับ แต่งปืนนะครับยาง hop ไต้หวัน ยาง hop แท้นะครับไต้หวัน Made in ไต้หวัน SRC นะครับงานจาก ไต้หวันผลิตยาง hop ที่เอาใส่กับท่อเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ไปใส่ในเรือน hop เรือน hop นี่น่าจะมาอีกทีอาทิตย์หน้านะครับเรือน hop โพวินของอลูมิเนียมสั่งไปแล้วของ ATS นะครับ นี่ยาง hop มาเยอะอยู่ หัวแบริ่งอลูมิเนียม ปืน ENC หรือ Double Bell บางรุ่นเนี่ยยังให้หัวแบริ่งเป็นพลาสติกมาอยู่ช่างยนต์ก็เลยต้องติดหัวแบริ่งอลูมิเนียมไว้เพื่อแต่ง speed แต่งแรงก็ว่ากันไปนะครับตัวนี้อะไหล่หัวแบริ่ง นี่ตัว350ยาง hop นี่ก็เส้นละ350นะครับอันนี้ shim นี่ใครไม่เคยเห็น shim shim คืออะไร shim ใส่สวมตรงเฟืองครับ shim นี้สวมตรงเฟืองเพื่อแต่งปืน นะครับ shim เฟือง เอาไว้เรียง shim นะครับทำให้เฟืองมันได้องศา อันนี้เป็น derailleur นะครับอันนี้ใส่ที่เฟือง shim เฟืองชุดละ150 derailleur นี่ก็ตัวละ100นะครับ วันนี้มีตัวนี้มาใหม่ เป็น ลูกสูบฟันเหล็กของ military ฟันเหล็กไม่พอลูกสูบออกแบบแบบใหม่มา อันนี้ต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นลูกสูบเต็มมานะครับแล้วผม ไม่ได้เอาไปใส่ปืนให้ลูกค้าเพราะว่ามันไม่ลดน้ำหนักแต่ตอนนี้มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่คือมันลดน้ำหนักมาเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวลูกสูบเป็นอลูมิเนียม ฟันลูกสูบเป็นฟันเหล็ก เจียฟันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ มีสองสีสี แดงกับสีน้ำเงิน อันนี้ทาง คนนำเข้าบอกว่าที่จีนบอกว่างานนี้เจ๋งเอาเจ๋งไม่เจ๋งยังไงเดี๋ยวเราลองใส่ดูแต่น่าจะทนอ่ะ บางทีตอนที่มันลูกเฟืองบนมันเตะตัวนี้นะครับ ฟันตัวนี้มันหนาแล้วก็ลูกสูบมันแข็งแรงกว่านี้น่าจะเอาไว้แต่งแรงได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ลูกสูบเนี่ยลดน้ำหนักมาทำให้กระแทกได้ เขาบอกว่าน้ำหนักกระแทกของลูกสูบอลูมิเนียมตัวนี้เนี่ย พอๆกับลูกสูบที่วิ่งกระแทกของลูกสูบฟันเหล็กฟัน เหล็กของ AS ที่เป็น body พลาสติกแล้วฟันเป็นเหล็กนะฮะที่เราใช้กันทุกทีนะอันนี้เดี๋ยวต้องลองแต่งให้คุณลูกค้าดูอันนี้ถ้าเกิดใครจะไปใส่เอง ลูกละ ตัวใหม่นะลูกละ650 บาทนะครับลูกละ650 บาท สปริงนี่เราใช้เยอะนะครับสปริงเบอร์160นี่คือเบอร์สูงสุดแล้วนะครับที่เราเอามาใส่ปืนไฟฟ้า แล้วเวลาเราแต่งแรงส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ยี่ห้อนี้นะครับถ้ามีของอ่ะผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับสปริง VS แท้นะครับก็เป็น สปริงแต่งแรง นะครับงานจากค่าย VS สปริงแต่งแรงนะครับที่ร้านลูกค้าส่วนใหญ่ของผมเป็นผู้ใหญ่นะฮะเป็นผู้ใหญ่ที่ใช้ยิงแม่นๆยิงอยู่บ้านอยู่สวนก็ส่วนใหญ่จะแต่งแรงกันอยู่นะครับแต่งแรงก็แต่ง500 550ถ้าสปริงเบอร์นี้160เนี่ยก็จะที่550บวก นะครับก็ประมาณนี้ ก็ทางนู้น ด้านหลัง อีก นิดหน่อย อันนี้ถ้าใครจะซื้อดอทแยกมีขายนะครับ EOTech 558 รุ่นเดียวกับที่มาตอนต้นคลิปด้วยครับคือเป็น EOTech 558 ชุด กล่องจะมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อย่างนี้ในกล่องเปิดกล่องมา ก็จะมีนี่ครับตัวดอท ตัวหมวกคลุมนะครับมีแค่นี้นะครับมี2อย่าง อ๋อแล้วก็มีผ้าเช็ดครับ ผ้าเช็ดดอทจะอยู่ด้านบนนี้นะครับแล้วก็คู่มือ ในกล่องนี้มีแค่นี้นะวันนี้ ตัวนี้จะมา ถ้าเป็นดอทตัวเปล่าเราจะมีสีดำ มีสีดำนะครับ สีดำแล้วก็ สีทราย นะครับสีทรายแบบนี้ สีดำแล้วก็สีทรายแบบนี้ ตัวนี้ก็ 1,850 บาทนะครับวันนี้นะ ตัวนี้ เราสั่งไปสีดำ สีดำ10สีทราย10แต่ปรากฏว่าของมีแค่นี้นะครับได้มาแต่สีทราย แต่สีทรายก็สวยดีเหมือนกันนะครับเป็น RD 2000 นะครับ Red Dot ตัวเขาเรียก M Point นะครับทรง M Point RD 2000 ข้างหน้านี้เป็นเลนใสนะครับ ข้างในเป็นเลนกระจกข้างหน้านี้เป็นเลนใสกันแตกมาให้นะครับตัวนี้มีการแตกมาให้จากโรงงานแล้วเรียบร้อยรุ่นใหม่ 1,450 บาทสีนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ แก๊ส ตัวนี้เป็นแก๊สเมื่อวานเรารีวิวไปแล้วเป็นแก๊สแรงนะมาใหม่บางคนไม่รู้จักนะครับแก๊สเป็นแก๊ส กัดเดอร์แท้นะครับ12 kg กระป๋อง250 บาท แล้วก็เราก็มีลายพรางนะครับมีอันต้าลายพราง ถ้าอันต้าลายพรางนี้250ถ้าเป็นอันต้า14 kg กระป๋องแดงเนี่ย14 kg อันนี้12 kg นี่14 kg เนี่ย350แล้วถ้าเป็น18 kg ตัวนี้ตัวแรงสุดก็กระป๋อง big size นะ350กระป๋อง big size 350เหมือนกัน14 kg 14 kg 18 kg นะครับอันนี้12 kg 12 kg 12 kg แล้วก็12 kg Dino นะครับอันนี้ก็จะเป็น250 250 250แต่ถ้าเป็นแก๊สกระโหลกนี้ แก๊สแรงของญี่ปุ่นนะครับแก๊สกระโหลกนี้จะอยู่ที่200นะครับถ้าเป็นบอมเบย์ในแก๊สกลางเนี่ย200ถ้าเป็นตัว power gas หรือแก๊สมารุอิตัวเนี้ย3ตัวนี้เป็นแก๊สยี่ห้อเดียวกันนะครับก็คือ แก๊สมารุอินะครับแก๊สเบาแก๊สกลางแก๊สแรง200กระป๋องละ200นะครับ แต่นี้ที่มาที่แก๊สนี้เราจะแนะนำแค่ตัว นี้อยากจะแนะนำตัวนี้เพราะเป็นตัวใหม่นะครับ ลูกกระสุนก็มีครบหมดแล้วที่ร้าน Golden Ball หยวนจันทร์ลูก M Top ลูกเรืองแสงมีครบหมดนะครับอะไหล่ของแต่ง นะครับ ใครที่ขาดอะไรก็ถามได้นะครับสำหรับรีวิววันนี้ก็หลักๆเรามารีวิว red dot ตัวนี้นะครับใคร มีคนจองอยู่เหมือนกันผมบางทีผมก็ต้องขออนุญาตนะครับไม่ได้โน้ตไว้ก็ทักเข้ามาก็แล้วกันเนาะ วิธีการ ทักก็ นี่ครับ ไปที่ Facebook นะครับพิมพ์ว่าช่างยนต์ BBM4 นะครับ พิมพ์ภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับช่างยนต์ BBM4 ที่ Facebook นะครับโลโก้ตัวนี้ อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ทักข้อความเข้ามาได้นะครับอยากได้กล้องอยากได้ dot อะไรตัวไหนก็มาแคปหน้าจอเอาแล้วก็ ID Line ก็ @m4bbgunshop นะครับแอดมาคุยกับพวกเราได้นะครับถ้าเป็นทาง Line ก็อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะครับ @m4bbgunshop วันนี้ช่างยนต์ต้องขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามีคลิปวิดีโออะไรดีๆมา เรามีคลิปวิดีโออะไรดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆชมก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครวันนี้ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ